ต่อให้คุณดวงดีแค่ไหน คุณก็ไม่สามารถที่จะรอดจากเกมนี้ไปได้ จรวดตรงนี้ เฮ้ยไม่อยากเสี่ยง นี่รู้ทัน มึงจะโอ้โห และหลักการก็ไม่สามารถใช้ได้ในเกมนี้ เช่นเคย โอ้โห มึงสวิงขนาดนี้ เดี๋ยวเราต้องอ่านระบบมันก่อนนะครับ มันหมุนขึ้นหนึ่งทีแล้วมันก็ อะไร มันก็ควง โอเค เดี๋ยวรอจังหวะที่มันหมุนขึ้นนะครับ หาขัวมึงเอ้ย โอ้ยตูดกู แค่ผ่านตรงนี้ไปมันจะไปยากเลยครับผม ส่วนผมแล้วก็มันง่ายดายมากกับการผ่านตรงนี้ไปแน่ ตรงนี้ อ๋ออันนี้กดจ้ำนะครับ อันนี้นั่ง โอเค จัดไป เอาดาวด้วย เป็นไง เป็นไง เกมแบบนี้ผมผ่านมาเยอะ ไปไง เอานี่เหรอ เออโหนสลิงไป โอ้สวยครับ โอ้ มึงก็ลงดีๆดีวะ โอ้โห กระโดด เออ มา ไปต่อไปต่อ เฮ้ย ผมว่าต้องผลักกล่องนี้ว่ะ ปึ๊บปึ๊บไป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  ว้าขากู ขากู ขากู เฮ้ยจะผ่านแล้ว เออเอานิ่งเลยเกมนิ่งไปเลย โอเคผ่านนะครับ งงเกมนิ่ง นี่ด่าน2แล้ว จัดไปยาวๆ ด่าน2น่าจะไม่มีอะไรที่ยากเกินพอสำหรับเรา โอเค วอร์มก่อน จึ๊บจึ๊บฟูใจเย็น เฮ้ยต้องรอจังหวะ เอาละครับ วิ่งวิ่งวิ่ง กู คอกูหลุดเลย คอกู ผมว่ามันมีคานใช่ไหมนี่ไง ถ้าอย่างนี้จะโดนปะวะ ชวบชวบเออแค่นี้ก็รอดแล้วกูทำอะไรมันยากเนี่ย ถ้าเราโดดขึ้นตรงนี้จะเป็นไรไหมอะ โอ๊ย โดดไม่ได้ ขออีกสักทีไม่ได้ ต้องวิ่งมาไกลๆหรือเปล่า จังหวะนี้ครับ ต้องวิ่งมาไกลๆหรือเปล่า
จังหวะนี้ครับ ต้องวิ่งมาไกลๆหรือเปล่า
จังหวะนี้ครับ โอ๊ย <laughs> ไม่น่าเลยกู โอเค เล่นดีๆก็ได้นะครับ ไป ขอกู ยังไม่ทันเริ่มเลย อันนี้เราก็น่าจะต้องคานหรือเปล่า จังหวะ เออเฮ้ยลุ้นจัดลุ้นจัด โอ้ข้างหน้านี้ โอ้ยดาวดาวโอ้ยดาวกูอย่าหนีบกู อุ้ย อย่าหนีบกูอย่าหนีบกู อ๋อมึงหนีบกูทำไมล่ะ ไม่ได้ครับเราต้องเอา3ดาวครับ ผมยอม โอ้ เหวี่ยงขนาดนี้ กูเหนื่อย เอ้ยเอ้ยใจเย็นโอ้ยมันจะหนีบกู เกือบตายเกือบตาย เออ อ้อ โอ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่ยอมแพ้ผมความพยายามอยู่ที่ไหนครับ ต้องรอมันรอจังหวะอันนี้แหละจังหวะหมาคาน ดีขาไม่หายหนึ่งข้าง อุ้ยผมรู้นี่ผมเริ่มจับทิกได้แล้วครับทุกคน แค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ไอเด็กเปรตเอ้ยนี่ไง โอ้ยอย่าหนีบกู อันนี้ลองโดดไปตรงนี้นะครับอันนี้น่าจะต้องคานผมคิดว่า โอ้ยขากูโอ้ย มึงจะยากไปไหน ตรงนี้แล้วเราก็คลาน เอาคานครับ คานเสร็จปุ๊บตรงนี้ลุกขึ้นมากระโดดแป๊บนึงหนึ่งที แล้วก็ไปเลยจ้าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ้ยกี่ดาว3ดาวสวย กว่าจะผ่านโอ้โห มึง hardcore จังแล้วกูจะผ่านยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะครับค่อยๆไปผมคิดว่าการทำอะไรใจเย็นได้ดีที่สุดครับแต่ใจเย็นมากไปมันก็ไม่ดี ค่อยๆ slow ค่อยๆ slow โอ้โห ผมคิดว่าต้องให้มันมาแล้วผมก็กระโดดอย่างนี้แล้วก็จุกครับจุกเลยจุกเลยมึงจะวิ่งช้าหาเตี่ยมึงเหรอ โอ้การเดินลงบันไดที่ยากที่สุด ต้องคานนะตรงนี้ เดี๋ยว โอ๊ย <laughs> แป๊บนึงขอตั้งท่าดีๆ จุบอ๋อฉันลอยไปแล้วกูลอยไปแล้วกูไม่ได้แนวด้วยกูอยากได้แนว ปล่อยกูลง ทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน เอาแล้วกูจะไปไงอะ ขอเคสไปหนึ่งที อ้าวหักแล้วเหรอ ยังสั่นเลยกู มาครับ กระโดดสิครับกลัวอะไรโอ้ขากู มา ขาดไปหนึ่งข้างแต่ใจยังสู้ใจยังสู้พอจะถึงแล้วใจยังสู้ครับ ปล่อยพี่ก่อนไอ้น้อง ให้พี่ได้คานก่อน ขึ้นมาแล้วไปเลยไปครับไปครับไปครับ ยาวๆไปครับยาวๆไปครับซ้ายขวาซ้ายครับตรงนี้ตรงนี้มีดาวตรงนี้ครับ <laughs> ถ้าลอยมึงโคตรเกรียน แม่ นี่แหละครับปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับทุกคน กูจะผ่านบอลไปยังไง ตายเลยแล้วกันเอาไหม ตรงนี้ ต้องระมัดระวังนะครับไม่งั้นขาจะหลุด แน่ๆรู้ทัน รู้ทันหรอกนะ เอ้ยโอ้โหตากูโอ้ย โอ้ยแป๊บนึงไปแล้วขอโทษขอโทษ กูจะผ่านยังต้องโดนอะไรอย่างงี้เหรอเนี่ยฮะ ด่านนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากนะคิดว่า ขอโง่ๆอันนึงนะครับก็ เนี่ยเราอยู่ตรงนี้แล้วก็ โอ้โหง่ายจัด กดค้างเหรอกดอะไรค้าง ทำไมกูกดค้างไม่ได้ เอออ๋อ เล่นเรทโปรตีน นี่ โอเคใจเย็นใจเย็นค่อยๆไปครับ เส้นทางยังอีกยาวไกล ข้างบนนี้มีดาวนะเก็บดาวก่อน เฮ้ย กูดาวละข้างหน้านี่กูตายแน่ชัวร์ ต้องกระโดดแน่ๆทำอะไรกูไม่ได้หรอก <laughs> อะไรให้ใช้นี่เหรอ ใช้ยังไงล่ะเดี๋ยว โอ้ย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 รู้แล้วรู้แล้ว ค่อยๆไปครับค่อยๆไป เฮ้ยฉลาดเหมือนกันนี่กู ด่านนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะด่านแรกๆน่ายากกว่า มาถึงที่ด่านที่5แล้วนะ ให้ทำอะไรอ่ะ อันนี้มันต้องกดค้างแล้วถ้าผมจำไม่ผิด โอ้เป็นโป่งยักษ์นะครับแล้วโอ๊ยใจเย็นโอ๊ย แล้ว กูทำยังไงแล้วเนี่ย ความผิวไหวความผิวไหวผิวไหวจัดจัดผิวไหวจัดจัดแล้วก็เหวี่ยงมาทางนี้จ้า แล้วก็อย่าเหวี่ยงแรงครับเดี๋ยวตาย นี่ครับแค่นี้พอ จริงๆผมว่าต้องคานนะตรงเนี้ย แล้วรอจังหวะที่มันขึ้นไป นี่ไงนี่ไง จรวดตรงนี้ ไม่อยากเสี่ยง นี่นี่รู้ทัน มึงจะโอ้โห จรวดตรงนี้ ไม่อยากเสี่ยง นี่นี่รู้ทัน
มึงจะโอ้โห
โอ้โห กูเหนื่อย มึงจะโอ้โหตามกูโอ้โหขาหลุดเลยแล้วจะไปยังไงวะเนี่ย เอาหน้าเอาหน้า ใจเย็นนะขอโทษ แล้วกูจะไปยังไงอะ แล้วจะไปยังไงอะกูแน่กู <laughs> ใช้แรงเหวี่ยง ใช้แรงเหวี่ยงครับทุกคน กูยอมก็ได้ มันคือแผนที่หลอกให้มันตายใจจริงๆผมไม่ได้ยอมหรอกนี่ไงกระแทกไปทีนึงจะเป็นไร โอ้โอ้ติดตรงนี้ เริ่มใหม่ก็ได้วะ ตรงนี้น่าจะประมาณนี้นะครับไปเลย let's go ไปแล้วขอโทษขอโทษขอโทษได้ไหมล่ะขอโทษได้ไหมล่ะเออ โอ้ระเบิดมึงมาทุกรูปแบบ มึงมาทุกรูปแบบ โอ้โหอันนี้มีส้นตีนอยู่ตรงนี้ ชุบชุบผมคิดว่า ถ้าคานน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุด3ดาวแล้วนะอย่านะอย่าตายนะ จังหวะที่มันขึ้น ขากูโอเคสวย ผ่านสักที ด่านนี้ไม่น่าจะยากนะคิดว่า ลุยเลยครับ มาเลย โอ้ย ขากูว่าหายไปแล้ว2ข้าง3ข้าง จูกู เริ่มใหม่ดีกว่า โดดครับ เฮ้ยใจเย็นนะ โอเคโอเคโอเคผมไปตามแบบ มึงยิงเต็มที่ โอ้โหสภาพกูจะไม่มีชิ้นดีเอ้ยแต่ลุกได้ครับตาหายไปข้างหนึ่ง ตรงนี้ จุกแน่แน่กูรู้ทันนะ กูรู้ทันมึงหรอกนะนี่ไง <laughs> หลอกกูไม่ได้แล้ว มึงหลอกกูไม่ได้แต่มึงมีกับดักสินะ คานก็ได้ <laughs> ลุกไม่ขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้ โอ้ มึงจะ แล้วมึงจะ ทำเพื่ออะไรโอ้ ด่านที่8นะ น่าเป็นด่านสุดท้ายที่ผมจะเล่นวันนี้ละเพราะแม่งโคตรเหนื่อย โอ้โหมึงสวิงขนาดนี้ เดี๋ยวเราต้องอ่านระบบมันก่อนนะครับมันหมุนขึ้นหนึ่งทีแล้วมันก็ อะไรมันก็ควง โอเคเดี๋ยวรอจังหวะที่มันหมุนขึ้นนะครับ เอ้าอย่าหลอกกู หาขัวมึงเอ้ยโอ้ยตูดกู โอ้ยด่านนี้ระวังระวังด่านนี้ค่อนข้างที่จะมีความอันตรายนิดนึงนะครับ โหมันสวิงมันยิ่งสวิงแรงยิ่งเราอยู่ใกล้เขานะครับ แค่นั้นแหละ แล้วซ่อมโง่ๆทำอะไรผมไม่ได้หรอก
Nope.
โอ้โหมีดโกนมุกเดิมๆมุกเดิมๆทำอะไรใครได้ฮะผมถามจริง โอ้ แต่ตรงนี้ไม่เดิมแล้วเนี่ย ชวบ ชวบ มึงก็สวิงแหละ ตายรอบที่ร้าน เอาใหม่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 กูไม่เคยยอมคน โอ้ยกูยอมบ้างเอ้ยยอมบ้างก็ได้ขอโทษขอโทษมากูไม่เคยยอมคน
กูไม่เคยยอมคน
ใจเย็นนะครับ สมโง่ เมื่อกี้ที่พลาดเพราะว่า เกมมันบั๊ก เกม สมโง่
สมโง่
แป๊บนึงนะ กูหมดความจะทนละกูตรงอย่างเดียว ตรงอย่างเดียวขอโทษตรงนี้ขอโทษ ขอโทษครับซ่อม กูขอโทษ ไอ้ซ่อมโง่เว้ย ตรงนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับคิดว่าตรงนี้ง่ายอยู่ อันนี้แหละปัญหากูไอ้สัตว์เอ้ย เอาไงดีวะเนี่ย ก็ไม่ได้ยากนะ มันก็ easy อยู่ แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ โอเคตรงนี้แหละ วิ่งไปอย่าหยุดโอ้วิ่งไปอย่าหยุดวิ่งไปอย่าหยุดโอเคโอเค โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วกูผ่านแล้ว คานคือทางเลือกที่ดีสุด ตรงนี้น่าเป็นที่ซ่อนของเรานะผมคิดว่า เฮ้ยมันมามันมามันมาได้แล้วได้แล้วผมรู้วิธีซ่อน นี่ <laughs> ทำไรพี่ไม่ได้หรอกน้องโอเคสวยครับ คานน่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เฮ้ยทุกคนมาแล้วมาแล้ว มันจะผ่านแล้วนะครับ โอเคลอยสู่อวกาศอีกหนึ่งดาวตรงนี้ เฮ้ยผ่านแล้ว ในที่สุด ผมได้จบสักทีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ <sighs> หัวอุ่นเลยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม เจอกัน
Your love's all for me. You are sweet on the tip of my tongue. You are warm like the rays of the sun. You're sweet like cha da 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 da.